สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องอาจารย์เปิด Official ครับ มาฮอดก่อนหมู่โอ๊ยแดด แดดมากเลยอะโอ้สวนห่มนำแหน่ครับ
สวัสดีค่ะพ่อหนุ่มกานต์ชัยแฟนคลับด้วยจ้า
เปิดอ้าว จริงเหรอโอ้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
มาท่าลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวก็
อ้าวลูกสาวสิมามื้อนี้บ่คะ
มาบ่ายสามเขาไปกราบปู่
เออพอดีเลยอุ๋งอิ๋งมา
มามามา
อ้าวตัวจริงคือยังเด็กอยู่วัยรุ่นอยู่
เฒ่าแล้วสี่สิบเก้าแล้วท่าเขาเด้อเขากำลังเดินทางมา
มาถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้นึกว่าสิบ่มีคนจำข้อยได้
บ่จำจั่งใดเนาะ
ห่าแดกดาก
คือสิจำบ่ได้ แฟนคลับเนาะ
มามันมันแดด เออ เอาเอาโอเค
ค่ะติดตามทุกคลิปเนาะค่ะ
ครับผม บ่อืม
จ้า
คลิปนี้สิได้เฮ็ดเจ้าของเดะนี่
จ้า เห็นเจ้าของแน่นอนค่ะ
โอ้แดดเนาะ
อืม
บ่ายโมงเพิ่นบ่ายสามเพิ่นนัดกัน อันนี้หม้องใดครับนี่หม้อง
อันนี้คือลานอุทยาน
อ๋อ
หลวงพี่หลวงหลวงตาอยู่หลวงปู่อยู่พู้นค่ะ
อ๋อ เพิ่นอาจสินัดไว้แล้ว
ค่ะอาจสิอาจสิเข้าไปพู้นล่ะค่ะพบพบหลวง
บ่ายสาม ทีมงานสาวน้อย
หลวงปู่อยู่พู้น
แต่ว่าเราต้องเดินเข้าไปแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม จอดรถที่นี่แถวนี้หมดเลย
ค่ะ จอดรถแถวนี้
อ๋อ โอ้แดดแดด คนหลายซุมื้อบ่ครับ
จ้ะ ก็หลายประมาณนี้ล่ะค่ะซุมื้อ
อืม แต่ว่าเสาร์อาทิตย์สิหลายเนาะ
แม่น ถ้าวันหยุด
ขายหยังนี่
นี่แหละค่ะแม่ค้า
อ๋อ
ผักสลัด
มาเด้อพี่น้องมาซื้อบักอึ ซื้อไปนึ่ง ซื้อไปเฮ็ดของหวานท่าเพิ่นเดะนี่เพิ่นกำลังเดินทางมา โอ้ สุดยอด สุดยอด ถูกเลขถูกเบอร์บ่
ก็ถูกอยู่ค่ะ
วันนี้ซื้อแหน่เด้อ อั่น ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
0709
เจ็ดศูนย์เก้า
อันคลิปที่ลูกสาวบอก 36 ล้านนั่น
เออ เขาถือกันรถคันนั้นล่ะคันขาวนั่นล่ะ
นั่นแหละ
แต่ว่า อั่น ผมเพิ่นซื้อแต่ อั่น ไอ้ศูนย์สามหก เขาเพิ่นซื้อสามสามหกหลาย โอ้ ถูก มื้อนั้นได้อยู่เลขลาวนางบอกสามสองสี่มันออกสาม สามสองสี่เลยแม่น
324 สามตัวตรงเข้าลาว้นั่น
เอ ย
เบิ่งคลิปนั้นอยู่
ขน ขนลุกเลย
จ้า เบิ่งคลิปนั้นอยู่นั่นแหละ ก็เลย โอ๊ย ลูกสาว
อ้าวเพิ่นคือนานมาแท้
นัดกันจักโมงจ้า
อ๋อ มันมาเรื่อยเรื่อยครับ นัดกันบ่ายสามแล้วก็เข้าไป
ทีมงานมาหมดเลยบ่
มาหมอร้องหมอลำมาหลาย
อืม
มาแหมมาซื้อบักอึนี่
โปรโปรโมตแหน่ในคลิปนี่
บ่ซื้อเพิ่นก็สิแจกฟรีน่ะ เดี๋ยวให้สอนุชเลามาซื้อไปให้เด็กน้อยกิน
อ๋อ
ครับสวัสดีครับผม
จ้ะ
ห่าแดกดาก
มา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 ถ่ายรูปกับ
เออ
ลูกอุ๋งอิ๋งลูกสาวกำลังตามมา
กำลังเดินทางมา มา ซื้อแต่ อั่น เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ออกหกเจ็ด คน คนก็ทยอยมาเดะ
ถ้าอุ๋งอิ๋งมาก็น่าสิเข้า มีบ่น้อพ่อ
จอดแถวนี้ล่ะครับ จอดรถครับ เข้าไปโลด สี่สิบบาทบ่แพงดอก ข้อยก็ยืนอยู่นี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไสดอก
จ้าค่ะ
เพิ่นก็สิมาจอดแถวนี้ล่ะเพิ่นมาเนาะเพราะว่าทางในมันเข้าบ่ได้เนาะ
จ้า แม่นค่ะ รถพระเอกมาก็น่าสิมาจอดแถวนี้ล่ะ
แม่นแม่นแม่นมามาจอดแถวนี้ล่ะบอสโจ เสี่ยนนท์เสี่ย
ซ้อนุชซ้อนุชก็มา
มามาหมดเลย
อ๋อ
มาทีมงานพระเอกลำเพลินโชว์พระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหมด
ป๋อมแป๋มก็มาบ่คะ
มา
โอเค
มาหมด ได้พ้อหมดแหละแถวนี้จักหน่อย แตกสวดๆแล้ว
เรามาดิ เรามาถูกมื้อตั่วมื้อนี้
แม่นเพราะเนี่ยเราเราไปไหว้เพิ่นทางเทิงแม่นบ่
ค่ะ
อู้แต่ว่าแดดคัก
แต่แต่ว่าแดด
ฮะ ครับพี่น้อง บ่ายสองโอ้บ่ายโมงโอ้แฮ่งบ่ายแฮ่งแดดแล้ว ขายหมดบ่แต่ละมื้อนี่
ก็เพิ่งมานี่เลยค่ะมื้อนี้
บ่
เพิ่งมานี่
ปลูกเองหรือรับมา
อันนี้ปลูกเองค่ะ
อ๋อ
ดวงดีมื้อนี้มาถึงมื้อ
บ่
จ้ะพี่สิเห็นลูกสาว
เห็นแล้วจักหน่อย ต้องไปทางในพู้นล่ะจึ่งสิเห็น ก็สิจอดนี่หมดล่ะเดี๋ยวก็มา
แต่ว่าเพิ่นก็สิเคลียร์ให้แต่ทีมงานเนาะ แม่นบ่
ก็บ่รู้คือกัน
เพราะว่า อั่น ทั่วไปเขาเจ้า หลวงปู่เพิ่นรับแต่ช่วงเช้าแล้ว
อ๋อ น่า น่าจะเพิ่นติดต่อไปแล้ว เพิ่นนัดไว้บ่ายสามแม่น
ติดต่อกับทีมงานเข้าไปทีมเนาะ ทีมงานสาวน้อยเข้าไปอีกรอบหนึ่งจั่งซี้นะคะ
แม่น ป๊าด แดดคักพี่น้อง
แดด
ทางพู้นเป็นศูนย์อาหารเนาะ ของฝาก
แม่นค่ะ ของฝากทางพู้น
อืม
เป็นอาหาร คนก็ไปกราบฝั่งพู้นนำ แล้วก็
อืม ฝั่งฝั่งนี้นำ
หลวงปู่หลวงปู่อยู่กุฏินั้น
อืม
อยู่นี่นั่น
เอามาเด้อพี่น้องบ่ายสามบ่ายสามอีหล่าก็มาแล้ว มาแน่นอนแหละวันนี้ เดี๋ยวข้อยย่างไปทางพู้นก่อนเด้อ
จ้า
อู้ แดด แดดคักแดดแน่ โอ้ยหลบร่มก่อน หลบร่มก่อน ฮะ
เพิ่นคือว่า
มามาเดี๋ยวก็มาครับ เดี๋ยวก็มาครับ เพิ่นนัดบ่ายสาม
นัดปูแล้วแมันบ่ค่ะ
เพิ่นอาจสิเคลียร์กันแล้วครับ เพิ่นมาแต่ไสน้อ
สนามบินค่ะมาจากไปแสดง
เดี๋ยวบอสโจเข้ามารถที่จอดจอดได้เฉพาะแถวนี้แม่นบ่ครับ
ได้เบิดเลยค่ะ
อ๋อบ่ทางในบ่มีเข้าบ่ได้แม่นบ่ทางใน
ได้ค่ะ ได้จ้ะบ้านก็จอดได้
บ่
แม่นจ้ะ
ข้อยนั่งอยู่นี่ล่ะข้อยจั่งงะออกง่าย
ข้างในถึงกับนี้ค่ะ
อืม
โทษโทษนะจ้ะมันบอกยางคนจะข้างในคนลงมาจากรถบ่ได้ไหมคะ
ผู้ใด
ได้ผัน
พันใดบัดนี้
จักคนมาหูจักกันอยู่ของสิกันแล้วลงจากรถบ่ได้
ฮึ มาจากไหนเนาะบัดนี้
สารคามค่ะ
ผู้ใดล่ะสุไสล่ะห่าแดกดากคือบ่ย่างออกมาไสล่ะ คือบ่ลงมา โอ้ยหวัดดีครับ
เจ้าคือบ่เท้าเจ้าคือบ่เท้า
ป๊าดบ่ได้พ้อกันโดน
คอยเลี้ยวเห็นอยู่หั่นเพราะว่าพญาการใช่
บ่ ป๊าดห่าแดกดากสิไปไสนี่
นั่นน่ะ อาพากันมาทางงานแต่งหลานอยู่มุกดาหาร
อ๋อ อ๋อพู้นน่ะ
องค์หญิงมามานั่นติ
มาเดี๋ยวกลับมาครับบ่ายสามเพิ่นนัดบ่ายสาม
โอ้มามาเนี่ย
มานี่แหละมานี่แล้ว มากราบปู่นี่แล้ว
โอ
ถ้ารอ้ว่าสันว่าสัน
ทีมงานมาหมดเลยพระเอกนางเอกมาหมดเลยมื้อนี้
ตี
ดี
บ่ายสาม
โอ้ย
เออเพิ่นสิ
กำลัง
คอย
มีพิธี
ทยอยมา
แล้วเห็นเจ้ายืนอยู่หม่องบัก
หยังค่ะ
บ่
อือว่างั้นพญาการใช่นั่นดอก <laughs> แฟนคลับ
โอ้
แฟนคลับ
ว่าสิย่างเข้าไปข้างในพู้นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเคลียร์พื้นที่ไว้บ่ายสาม
โอ้ค่ะ
อืม
เอาเอาอยู่ดีมีแรง
จ้า
ค่ะอยู่ดีแมง
ป๊าดซื้อเลขเด้องวดนี้
ตัวไหน
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
อ่ามันคือว่าอันลูกสาวคือว่าอันกะลัดอันเพชรอยู่ในชุดอัน แม่หักบุรีรัมย์ให้แปดสิบเก้ากะลัดมา
นั่นแม่
แปดสิบเก้ากะลัดมาสั่นตัวแล้วนี่
บ่ จักแล้วเลขข่อยเจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
เอออ่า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 
เอาไก่มือกันเห็นอีกเอา
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดแล้ว เอาบ่แดดแล้วบาดนี่เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอนนี้บรรยากาศกำลังคึกคืนนะครับ มาหอดกับบรรยากาศคึกคืนโลดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวลูกสาวก็มาแล้วนะครับ โอ้ยให้นางน้ำแหน่ฮ้อน
มานั่งมานั่งค่ะมานั่ง
นั่งนี่ละ
เข้าไป
ตั้งโดนก็สิฮอดเวลา
อันนี้แม่แม่แม่
ป่อ
แม่วัดเด้อเนี่ย
ป่อแม่วัดเนาะ เอาถามหมู่ก่อนเพิ่นสิมาจอดแถวนี้ล่ะ
เศร้าแล้ว
ครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
มาอีกไปแย่งอีก
มันก็เป็นตล